ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะผิวดี อยากจะผิวใส แบบธรรมชาตินะคะ วันนี้มาบอกสูตรวิธีการต้มน้ำสมุนไพรอาบนะคะ สูตรเพื่อผิวดี และก็ดูแล คุณแม่หลังคลอดนะคะ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่นะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่อาบได้ทั้งคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่เพิ่งคลอดใหม่ หรือว่าคลอดมานานแล้ว หรือผู้สาวๆทั่วไปนะคะ ที่อยากจะดูแลมดลูกหรือดูแลระบบภายใน น้ำสมุนไพรเนี่ยนอกจากจะชำระร่างกายนะคะ ให้สะอาดแล้วเนี่ยมันจะยังดูแลในเรื่องของระบบภายในด้วยนะคะ เช่นช่วยเสริมสร้างนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันทำให้เลือดของเราไหลเวียนได้ดี มันก็จะช่วยในการบรรเทาเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็อาการหวัดด้วยนะคะสองนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้หรือหายใจไม่ค่อยสะดวกเนี่ยค่ะสามนะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะ ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้เช่นกันค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การอาบน้ำสมุนไพรนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญสารอาหาร ได้นะคะ คนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยก็สามารถช่วยได้เช่นกัน ห้านะคะ คุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของการขับน้ำคาวปลานะคะ การอาบน้ำต้มสมุนไพรจะช่วยในการขับของเสียนะคะ แล้วก็ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้ไวขึ้น ข้อหกนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ดูสุขภาพดีแบบธรรมชาตินะคะ ต่อมานะคะ สมุนไพรที่เราต้องเตรียมนะคะ มีดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราใช้ในการต้มน้ำสมุนไพรค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูวิธีการทำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำสมุนไพรทั้งหมดค่ะมาล้างทำความสะอาด นำขมิ้นชันค่ะมาผ่าครึ่งแล้วก็ฝานผิวมะกรูดเพื่อเปิดกลิ่นนะคะ สารสำคัญในสมุนไพรตัวนี้ค่ะจะออกมานะคะ จะทำให้เรารู้สึกกลิ่นหอมแล้วก็ผ่อนคลายนะคะสองนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วนำสมุนไพรทุกๆตัวเลยนะคะ ต้มสมุนไพรทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นแล้วก็ตัวสมุนไพรสรรพคุณของสมุนไพรเนี่ยแตกตัวได้ดีต่อมานะคะ ข้อที่สามคือนำน้ำสมุนไพรค่ะ ที่เราต้มไว้นะคะ มาผสมกับน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อให้ เพื่อใช้ในการอาบนะคะ ก็ใช้อุณหภูมิอุ่นพอประมาณนะคะ ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ ผสมให้พอดีกับที่เราอาบ ก่อนที่เพื่อนๆจะอาบน้ำสมุนไพรนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะทำชำระล้างนะคะ อาบน้ำรอบนึง หรือว่าอาบน้ำเพื่อให้ฝุ่นหรือขี้ไคลคราบไคลของเสียออกก่อนนะคะ คำแนะนำนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ การอาบน้ำสมุนไพรเนี่ยควรจะอาบสักสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ หรือดูตามความเหมาะสมของร่างกายของแต่ละคนนะคะ ก็ไม่ต้องอาบบ่อยเกินไป เพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้าอาบบ่อยนะคะ บางคนอาจจะผิวแห้งได้ ในการอาบน้ำสมุนไพรแต่ละครั้งนะคะ แนะนำให้อาบไม่เกินครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ข้อแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดเนี่ยให้อาบน้ำสมุนไพรต้มแบบนี้นะคะ ติดต่อกันประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันต่อเนื่องนะคะ โดยวิธีการตักราดบนตัวนะคะ ไม่ให้นอนแช่นะคะ ย้ำไม่ให้นอนแช่ในอ่างนะคะ บางทีฝีเย็บหรือแผลผ่าตัดเนี่ยอาจจะยังไม่แห้งสนิทนะคะ ซึ่งการอาบน้ำต้มสมุนไพรข้อดีของเขาก็คือจะช่วยในการลดการอักเสบนะคะ ลดการติดเชื้อช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้ไว แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราอะค่ะ ฟื้นตัวได้ไวขึ้น ในเคสของคนที่ใช้ยาเสพติดนะคะ ควรอาบน้ำสมุนไพรสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง เพราะว่าน้ำสมุนไพรค่ะ จะค่อยๆซึมลงผิวนะคะ ช่วยในการล้างพิษล้างของเสียในเลือดนะคะ ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ต้องการอยากจะอาบนะคะ น้ำสมุนไพรก็ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะ ข้อดีของเขานะคะ จะช่วยในการ ไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นนะคะ เป็นการดูแลสุขภาพแบบวิธีการใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ กล้ามเนื้อของเราค่ะ จะได้รับการผ่อนคลายนะคะ ร่างกายจะรู้สึกว่าฟื้นตัวหรือว่าสดชื่นขึ้น แนะนำสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะคะ อาจจะต้องใช้ออยล์ผสมลงไป น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกนะคะ ผสมลงไปได้เล็กน้อยนะคะ หรือว่าหลังอาบน้ำสมุนไพรเสร็จอะค่ะ ถ้าคนผิวแห้งนะคะ ก็พยายามทาออยล์นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ผิวเราจะรู้สึกว่าชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยมีเวลาอาบน้ำสมุนไพรต้มนะคะ หมอยุ้ยแนะนำใช้ตัวนี้เลยสบายๆนะคะ ใช้เนี่ยแชมพูนะคะ ทู อิน วัน กับสบู่ สบู่นี่อาบน้ำแทนการ ล้างของเสียได้เลย แล้วก็แชมพูตัวนี้สระผมได้ทั้งหัวจรดเท้าเลยนะคะ อาบน้ำได้ล้างหน้าได้สระผมได้นะคะ มันเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ขายของด้วย เผื่อใครอยากผิวดีแต่ขี้เกียจต้มน้ำสมุนไพรค่ะ ปกติของยุ้ยเองก็ใช้สองตัวเนี่ยเป็นเป็นสูตรหลักในการล้างพิษอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย มาแนะนำเฉยๆถ้าแบบใครอยากจะได้แบบเห็นผลแบบเต็มสูบเต็มแม็กเนี่ยสามารถหาสมุนไพรรอบตัวหรือว่าใกล้ใกล้ตัวที่บ้านเนี่ยเรามาต้มได้นะคะสมุนไพรที่เราคัดให้อ่ะมันจะเป็นการดูแลผิวพรรณแล้วก็เน้นในเรื่องของขับน้ำคาวปลาโดยเฉพาะนะคะทำให้มดลูกเข้าอู่ด้วยนะคะแต่ถ้าถ้าธรรมดาทั่วไปไม่ได้ไม่ได้เน้นมดลูกเข้าอู่ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะทำให้ผิวพรรณสดใสแล้วก็ล้างพิษบนผิวแล้วก็ตัวสบู่เหมือนกันแล้วแต่นะคะทำให้ผิวใสก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะก็ดูแลผิวพรรณแบบวิธีธรรมชาตินะคะก็จะปลอดภัยและยั่งยืนกว่านะคะ บ๊ายบาย